อายุของ ที่องค์ทีปังกรเนาะก็16 ปีนะเข้าหมดเลยเข้าทุกตัวเลยจ้ะ ถ้ากลุ่มเลขล่างกับไปพศ48ก็โอเคนะมันก็ถือว่ากลุ่มหมดเลยจ้ะ48กันในแปรปกเราแทบจะหมดทุกตัวเลยนะจ๊ะ แล้วโควิด -19 ก็ถือว่าคุมอีกอะ คุมอีกอะ ถือว่าแต่ว่าเราจะไปเมนไหนนะมันมีปัญหาว่าเลขจะเวียนซ้ายเวียนขวา คือผมพยายามถอดแล้วมันก็ยากอยู่นะถามว่ายากไม่ยากทีนี้เราก็รอเซนฝันนะรอเซนฝันอย่างเดียวคือ ปกติเราก็ไม่รู้หรอกหวยออกอะไรอะ <laughs> ตามธรรมชาติเนาะคือไม่รู้แล้วล่ะแต่ว่า ความใฝ่อยากรู้อยากถูกเนี่ยแหละมันแล้วก็บังคับให้เรา ถ้าถามว่าผมชอบตัวไหนผมก็ยังไม่รู้เหมือนกันนะ แต่มันมีอะไรเนาะเดี๋ยวผมจำก่อน มีตัวหนึ่งเพราะว่า เราก็ต้องไปบวกกับเซนส์ฝันคนอื่นแต่ว่าตามลักษณะการฝันของคนมันจะไม่เหมือนกันเนาะ มีอะไรเนาะเดี๋ยวผมจำก่อนรู้สึกว่ามาเข้ากลุ่มแคปเลย1 9 6 1 6 4นี่คือคนฝันนะ คนฝันที่มาวิจารณ์คนฝันคนฝัน6ตัวส่วนมากจะไม่ค่อยเข้า ตัวหลังแต่มาเจอเลขดังนะ ผมก็วิจารณ์ว่าการฝันเลข6ตัวทีนี้ เรามาดูชุดหน้าชุดหน้าก็จะเป็น196โอ้เข้าสเปคเลยนะเข้าสเปคเลยนะ ตัวหลังก็ถือว่าเป็นเลขดัง64
เลขตัวเดียวกันนะ
แล้วก็ FC ที่ฝันอยู่ บึงกาฬก็76 976ก็ถือว่าไม่หนีกันเท่าไหร่เพราะเลขกลุ่มเดียวกันหมดถ้า1ทด7อะไรก็อยู่เซตเดียวกัน โดยชนิดโดยรวมแล้วผมว่า16อรหันต์มีโอกาสแล้วล่ะ <laughs> ยังให้10 กีบก็ไม่ขาดทุนนะ ขนาดนี้ถ้าไม่ถูกแล้วผมก็ไม่รู้จะพูดไงแล้ว <laughs> โมนะนี่
โม
<laughs> คือจะฟันธงมันยังไม่ได้นะถามว่าหลักไหนผมก็ยังงงอยู่เหมือนกัน พยายามเทียบฝันตัวเองทีนี้ เขาบอกว่า ให้ดูที่แฟนงวดนี้เขาบอกถ้าเชื่อเรื่องหมอดูนิดๆเนาะ ราศีพฤศจิกนี่ รู้สึกว่ารอบนี้เขาบอกให้ดูที่ คู่ครองเป็นหลักแฟนนะเขาจะมีบทบาท และดวงเขาก็จะเฮงสุดๆด้วย นี่เรามาดูเขาเกิดพ.ศ. 15ออกไปแล้วนะ2 รอบนะ
ใช่
1551 2 รอบแล้วผมเน้นอยู่แล้วนะ ถ้ามาออกรอบนี้อีกเกิดอะไรขึ้นผมนั่งคิดแล้วนี่551จะมาอีกแล้วโหเป็นไปได้หรือเปล่าเนี่ย ทีนี้ถามว่าถ้าจะเราไปถอด จากกรอบเนาะถอดจากกรอบแล้วพยายามจูงไปให้หมดทุกที่ทุกแผ่น นี่เรามาดูความบังเอิญมันจะเป็นไปได้ไหม ถ้าถามว่าทางเดินของ8หลักแสนนี่จะอยู่คนนี้อะไรที่อยู่ในนี้ที่เกี่ยวกับแฟนผมก็มี51 15คือพศเกิดรู้สึกจะออก2รอบแล้ว
สอง
แล้วก็มาอายุ48ย่าง49นี่เรามาดูเลขล่างนะเขาโยงนะ เลขล่างเขาจะโยงไป1ท้าย2รอบ15 15 97 39แล้วมา73นี่48มาอยู่ตรงนี้ เห็นไหม48 49 58 59เกี่ยวพันเกี่ยวใกล้ตัวเองหมดเลยอะเกี่ยวใกล้ผมหมดนะ รู้สึกว่าจะหมดแล้วมั้ง57 58 59นี่คือหมด ลอตเตอรี่คือหมด รู้สึกว่า FC เขาจะมองมันไม่ว่าจะเป็น47ก็คุมโซนไปหมดเลย47 57 58 59 79นี่คุมโซนหมดทุกตัวเลยนะ FC ซื้อลอตเตอรี่คุมหมดเลยตอนนี้ไม่เหลือสักใบเลย นี่แหละมันรู้สึกว่าเมนเลขล่างมันจะดันไปอย่างนี้นะครับ15 97 39 73แล้วก็มันโซนนี้เขาคุมหมดแล้วนี่ ไม่ว่าจะเป็น47 58 57 89 47นี่หมดแล้วเขาคุมหมดเลย ถามว่าเพอก็จะหลุดมา47กับ87 88นี่เขาก็คุมหมดคุมทุกที่เลยล่ะตอนนี้ สำหรับเลขล่างนะ เลขบนเราก็ย้ำว่าอยู่ในกรอบมีเปอร์เซ็นต์อยู่ในกรอบ
อาจารย์แม่เนาะ
อาจารย์แม่ก็ไม่พลาดไม่น่าพลาดคือจะมีเซต2เซตว่า กลุ่ม8หลักแสนเนาะพูดได้เนาะ
ได้ 8 หลักแสนพูดได้
แสนนี่รู้สึกว่าจะแน่นอยู่นะ16ตัวนี่ ถามว่ามันจะออกซ้ายหรือออกขวาก็เบื้องต้นผมก็แนะนำดูวิธีลักษณะของการออกหวยผมดูหลายที่แล้วล่ะ คือ การจะทำซ้ำ9หลัก10มันก็ยากอยู่นะ แต่ว่าตัวดันของ38กลายเป็นมาดัน ถ้าพูดตรงๆถ้าดูออก ดูเป็น38นะ หวยมันออก38 03แล้วมา38เนาะ03 38ทีนี้ตัวไปมันไม่มีอะไรอ่ะถ้าอยู่ในกรอบมี0นี่395อะไรนะ307 603ตัวต่อไปก็ไม่19ก็97หรือ79แค่นั้นนะปกติหวยจะอยู่แค่นี้
15มีโอกาสมาไหม
15ถามว่าเป็นไปได้ไหม ได้เพราะว่า มันจะย้อนมันจะทำ5อยู่หลักหน่วย3รอบเป็นไปได้หรือเปล่าเรานั่งคิดอ่ะ
อุ้ยอย่าทิ้ง
คือถ้า รอบหนึ่ง พอไป9 9 5ปั๊บ9ก็ตกเข้ามา5ปั๊บ หลักหน่วยถอยไป51อาจจะมาอีกรอบก็ได้
รีวายเหรอ
รีวาย501อาจจะมา แต่ว่าไม่น่าจะเปลี่ยนหลักร้อยนะถ้า51มาหลักร้อยต้องเปลี่ยน ทีนี้เรามาดูถามอันนี้นี่คือภาพเฉพาะช่วงนี้นะเพราะว่าผมพยายามเจาะไปหลายที่แต่ก็ยังคอมเมนต์ไม่ได้อันนี้เฉพาะ กรอบตัวนี้นะ สังเกตดูนะมันจะออกนะ967แต่ก่อนออกนั้น446ปีนั้น รอบนั้นออก46แล้วมา967แล้วมา391แล้วก็มา051แล้วมาออก395นี่เห็นไหมเลขมันก็อยู่เซตเดียวกันอยู่ตรงนี้หมดเลย ทีนี้เรามาดูอีกจุดหนึ่งรู้สึกว่าผมจะมองอยู่วันนี้ แต่แป๊บเดียวข้อมูลเยอะมาก เยอะมากต้องถูกละตัวหนึ่ง
ขอตัวเดียวใช่ไหมคะ
<laughs> สังเกต มันจะมีข้อมูลเปรียบเทียบให้ดู นะครับ <laughs> สังเกตดูนะ หวยมันจะไม่ออกไปไหนนะ67ไม่โชว์นะ ตัวนี้คือ67ไม่โชว์ แต่พอมาตรงนี้ สเต็ปสุดท้ายมันคือ391เลย พอออกจาก391ปั๊บมา051เห็นไหม051 051เสร็จ395นี่เห็นไหม คือไล่ไปทางไหนมันก็จะเป็นสวนทางกลับคืนมา
เลขมันสวนทางใช่ไหม
พอแต่ถ้าเกิดมาเข้า6ปั๊บ หลักหน่วยมันจะไม่โชว์เท่าไหร่นี่ถามว่ามันจะโชว์หรือเปล่า73เดี๋ยว73นี่เป็นเลขล่าง เมื่อกี้9003มาพ่วงตรงนี้เป็น38แต่03โชว์38ไม่โชว์ ถามว่า79เป็นไปได้ไหมนี่น่ากลัวนะ79ก็น่ากลัวมันรู้สึกว่าจะเป็นบรรทัดบน ที่เน้นบรรทัดบนของกรอบ คือ เราเดาทางไม่ได้เพราะมันย้อนมาตรงนี้แต่ทีนี้เราดูการเดินของหลักหน่วย อันนี้ออก95อันนี้95แล้วมา07แล้วมา03แล้วมา38นี่หลักสิบมาถึง8ตัวนี้ พอถึง8ตัวนี้ปั๊บ การลงมาตัวนี้มันลงไปได้อยู่หมดเนี่ย คืออยู่ในกรอบนี้ปกติ ถ้าออกโควิด คนจะไม่ถูกเยอะนะถ้าออกโควิดนะ19คนจะไม่ถูกเยอะถ้าออก97หรือ79คนถูกเยอะ ผมว่านะ เพราะคำเป็นได้เราก็แนะวิธีอย่างละ สังเกต หลักสิบมันจะมาอย่างเงี้ย1 1ตัวนี้ออก91โอ้เดี๋ยวใช่ไหม
ใช่นั่นไง91
91แล้วก็มา51แล้วมา95 คือหลัก10ตัวต่อไปถ้าไม่ย้อน1ก็ย้อน9ย้อน6หลักหน่วยนะหลักหน่วยอันนี้หลักหน่วย5มาถึง5คือ95ถ้าไปออกเป็น6ความเป็นได้76ได้ไม่ได้96ตัวเก่ายากหน่อยแต่ว่าไม่แน่เขาอาจทำซ้ำเราต้องกันไว้16ดูครั้งสุดท้ายออก51ก่อนนะมาออก95มันพ่วงมานี้แล้วก็มันดูลูกทะแยง395 3ตัวเขา เป็นตัว V แบบนี้ ที่มาดูฟันปลาของเรามองสองด้านของฟันปลาฟันปลาครอบ395ก็น่าจะเป็น876 876ถ้าฟันปลาย้อนทางนี้ก็816มีแค่นี้เอง รู้สึกว่า16นี่ถามว่าเป็นไปได้ไม่เป็นไปได้นะ16 76 16มันจะตัวชูโรงนะ7กับ1คือตัวเดียวกัน แต่ตามที่ผมชอบจริงๆก็น่าจะเป็น16อ่ะชอบอยู่76มันก็ชอบ59เนี่ยคือมันย้อนกลับมันจะเป็นไปได้หรือเปล่านี่ก็น่ากลัวเหมือนกันนะ59ทีนี้เรามาบวกทาง ผมกลัวออก19นะผมกลัว19 19 76 16มี3ตัวนี้ที่รู้สึกว่าเต็งๆหน่อย
79 16
3ตัวนี้นะ
19
มันมีอะไรบ้าง76มันคือเต็งหน่อย
อ้าวมาแล้วนะ
76หนามาหน่อย
หนาวแล้วนะ
ยังไม่แดงนะ16หนามาหน่อย79 97มันก็น่ากลัวเนาะ มันรู้สึกมันจะน่ากลัวไม่กี่ตัวถามว่า49ได้ไหม49ก็ได้นะ รู้สึกว่าจะหนาไป19นี่ได้19นี่ได้49นี่ได้ นี่ถามว่าถ้าตัวกลับตรง กลับตนย้อนหลัง19มาซ้ำยาก61 96 61ได้61รู้สึกได้เดี๋ยวนะ97คือตัว38ชนมาได้67นี้มันออกไปแล้วยาก51น่ากลัวไหม51ย้อนทั้งคู่อ่ะย้อนทั้งคู่นะ ก็เริ่มเด่นไม่กี่ตัวนะนี่1 2 3 4 5ประมาณ8แต่ทอนเหลือครึ่งแล้วนะ นี่ประมาณแต่ว่าก็ยังไม่ใส่แดงนะ
มี 76
รู้สึกว่าจะเข้มมาจักหน่อย
79 16 49 19 51
เข้มมานิด